มีเด็กชายคนหนึ่ง พอถึงหน้าร้อนเนี่ย พ่อก็ พาไป ที่หมู่บ้านพลัม ของท่านติทัตหัน ที่นั่นเนี่ยช่วงหน้าร้อนก็ มีกิจกรรมสำหรับเด็กและครอบครัว เด็กชายคนนี้ก็ เคยไปมาก็ติดใจนะ แล้วก็ พอถึงฤดูร้อนก็รบเร้าให้พ่อพาไป พ่อก็คงอยากจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ แต่ว่า ลูกชวนไปก็ไป หลายครั้งนะเวลาที่เด็กชายคนนี้ เกิดหกล้ม พ่อเนี่ย แทนที่จะมาอุ้มมาประคองเนี่ย ก็กลับว่าลูกนะว่างี่เง่านะ พ่อนี่ว่าลูกด้วยความโกรธ ที่เห็นลูกเนี่ย หกล้มอยู่บ่อยๆ เด็กชายคนนี้เนี่ยแกก็เลยตั้งใจว่าเนี่ย เมื่อโตขึ้นเนี่ย จะไม่เป็นอย่างพ่อเด็ดขาด ที่ไปถึงกระทั่งวันที่ถ้าตัวเองมีลูก แล้วเกิดลูกเนี่ยเดินหรือวิ่งแล้วหกล้ม ตัวเองซึ่งเป็นพ่อเนี่ยก็จะไป ช่วยไปประคองลูก จะไม่ทำอย่างพ่อของตัวเองเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นปณิธานของเด็กคนนั้นเลย ก็มีปีหนึ่งนะ เด็กชายคนนี้ก็ไปหมู่บ้านพลัมกับ น้องสาวน้องสาวก็ตัวเล็ก มีช่วงหนึ่งเด็กก็น้องสาวนี่ก็ ไปเล่นกับเพื่อน ก็ไป นั่งในเปลไปนอนในเปล ไกวไปไกวเปลไปไกวเปลมาปรากฏว่าเปลมันเกิดขาดตกลงมา กระแทกพื้นน้องสาวก็ ร้องไห้ หัวเข่าก็ถลอก เด็กคนนี้พี่ชายเนี่ย พอเห็นเขาโกรธเลยนะ โกรธน้องสาว แล้วเกือบจะด่าไปแล้วนะว่าเนี่ยไอ้งี่เง่า ทำไมหาเรื่องใส่ตัวแบบนี้ แต่ไม่ทันด่านะ ได้สติขึ้นมา เห็นความโกรธของตัว แล้วก็นึกได้นะถึงคำสอนของ ธรรมาจารย์ที่นั่นเนี่ยมันบอกว่าเนี่ย เวลาโกรธนี่ก็ ให้ออกมาเดินจงกรมนะ ให้มาตามลมหายใจ เด็กชายคนนี้ก็เลย เดินออกจากตรงนั้นไปเลย ใจก็โกรธนะแต่ว่าก็ได้สติ ระหว่างที่เดินจงกรมเนี่ย ตามลมหายใจ ก็ฉุกคิดขึ้นมานะว่าเอ๊ะ สิ่งที่ตัวเอง เป็นอยู่หรือกำลังจะทำนี่นะมันมันไม่ต่างจากพ่อเลยนะ เวลาตัวเองหกล้ม พ่อก็ตะโกนด่าว่าตัวเอง ทำนองเดียวกันเวลาน้องสาวเนี่ย เกิดหกล้มหรือว่าเกิด อุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเพราะความซุ่มซ่าม ตัวเองก็ เกิดจะทำอย่างนั้น เหมือนกันเหมือนกับที่พ่อเคยทำกับตัว เด็กรู้เลยนะว่า ในตอนนั้นเนี่ยนะ ตัวเองได้ ซึมซับรับเอาความโกรธ ของพ่อเนี่ย มาไว้กับตัวเอง และที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ขาดสติ เด็กก็เลย พยายามเจริญสติเพื่อระงับความโกรธ เรื่องของเด็กคนนี้นี่ น่าสนใจนะเพราะว่า ความตั้งใจว่า เมื่อโตขึ้นจะไม่เป็นอย่างพ่อ แต่แล้วตัวเองยังไม่ทันจะโตเลยนะ ก็ ทำเหมือนพ่อซะแล้ว นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ คนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะ อย่างหลายคนเนี่ยผู้ชายหลายคนเนี่ย เห็นพ่อทำร้ายแม่เห็นพ่อตบแม่เห็นพ่อใช้กำลังกับแม่ หรือว่าดุด่า ด้วยถ้อยคำหยาบคายกับแม่เนี่ย ก็ไม่พอใจพ่อนะบางทีถึงขั้น เกลียดพ่อเลย แล้วก็ตั้งใจว่าเนี่ย เมื่อตัวเองโตขึ้นจะไม่เป็นอย่างพ่อ จะไม่ทำร้ายภรรยา แต่พอ ตัวเองมีคู่ครองมีภรรยา สิ่งที่ทำนี่ก็ สิ่งที่ทำกับภรรยานี่ก็ไม่ต่างจากที่ พ่อเคยทำกับแม่ มันก็แปลกนะ เกลียดพ่อโกรธพ่อ แต่ว่าก็ เลียนแบบพ่อ หรือว่าซึมซับรับเอานิสัยที่ไม่ดีของพ่อ นะ ไว้กับตัวแล้วก็แสดงออกระบายใส่คนอื่น เหมือนกับเปียบเลย แล้วก็เชื่อแน่นะว่า ถ้าเขามีลูกเนี่ย แล้วลูกเห็น เขาทำกับแม่อย่างนี้ลูกก็คงคิดเหมือนกันนะว่า ฉันจะไม่ทำอย่างพ่อเด็ดขาด แต่พอลูกโตขึ้น ก็คงจะอีหลอบเดียวกัน แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ มีแม่คนหนึ่งนะ ลูกก็อายุไม่เท่าไหร่นะลูกชายเนี่ย อายุแค่สิบขวบ ตัวแม่กับลูกนี่ค่อนข้างเหินห่างกัน วันหนึ่งก็ พบว่าลูกเนี่ย ถูกเพื่อนในโรงเรียนรังแก จนลูกนี่ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แต่แม่ไม่รู้เรื่องนี้เลยนะที่รู้นี่เพราะว่า เพื่อนบ้านมาบอกเพราะเพื่อนบ้านนี่ก็ มีลูกอยู่ในโรงเรียน เดียวกับลูกชายของผู้หญิงคนนั้น พอแม่รู้เนี่ยว่า ลูกนี่มีปัญหาที่โรงเรียน ก็เสียใจนะ ว่าทำไมเนี่ยแม่ว่าทำไมลูกนี่ไม่บอกแม่เลย แล้วพอใคร่ครวญดูก็พบว่า ในความสัมพันธ์ของตัวเองกับลูกเนี่ย มันไม่ต่างจาก ความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวเองนี่กับพ่อ สมัยที่ตัวเองยัง ยังเป็นเด็ก ก็เหินห่างกับพ่อเหมือนกัน แล้วก็ไม่ชอบพ่อด้วย ทำไมอย่างนั้นนะเพราะว่าพ่อนี่ชอบใช้อำนาจชอบดุชอบด่า ลูกสาว อย่างไม่มีเหตุผล บางอย่างตัวเองไม่ได้ทำก็พ่อก็ด่าว่าทำโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรอง ชอบใช้อำนาจกับลูกสาว ลูกสาวเลยไม่ชอบพ่อ แล้วก็เหินห่างกับพ่อ มาดูนี่ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับพ่อนี่ เมื่อสามสิบปีก่อนหรือยี่สิบปีก่อนนี่มัน มันไม่ต่างจาก ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับลูกตอนนี้เลย ซึ่งเพราะว่าเนี่ย ที่เป็นอย่างนี้เพราะตัวเองเนี่ย ก็ชอบดุด่าลูกเหมือนกัน ชอบ ใช้อำนาจกับลูก บังคับเคี่ยวเข็นลูกบางทีไม่มีเหตุผลด้วย เธอมาดูนี่ก็พบว่า สิ่งที่เธอทำกับลูกนี่มันก็ไม่ต่างจากที่พ่อทำกับเธอเลยนะ ตัวเธอไม่ชอบการกระทำของพ่อ แต่ ก็เอาการกระทำนั้นเนี่ยมาทำกับลูก นี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะกับ ครอบครัวจำนวนไม่น้อยเลย สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันนะคือว่า ความโกรธความเกลียดนะที่มีต่อ พ่อหรือว่าต่อบุพการี มันก็แปลกนะเวลา คนเราเนี่ยเกิดความโกรธความเกลียด พ่อหรือใครก็ตามเนี่ยหรือแม่ก็ได้ ไม่อยากจะเป็นอย่างพ่อหรือแม่ แต่สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่ตัวเองทำนี่ก็ไม่ต่างจาก ที่พ่อหรือแม่เคยทำกับตัวเลยหรือเคยทำกับคนอื่น มันก็จะว่าไปก็แปลกนะยิ่งไม่ชอบยิ่งโกรธยิ่งเกลียดใครเนี่ย โดยเฉพาะคนใกล้ตัวนี้ก็ยิ่ง ซึมซับรับเอาการกระทำที่ไม่ดีของคนคนนั้น นะมาไว้กับตัว แล้วก็ระบายใส่คนอื่นต่อ จิตใจคนเรานี่มันก็มีความสามารถนะ ในการซึมซับรับเอา สิ่งไม่ดีจากคนอื่น ไม่ใช่เพราะว่า รักไม่ใช่เพราะว่าเทิดทูนบูชานะแต่เพราะว่า ไม่ชอบนะ ไอ้ความโกรธความเกลียดนี่มันเหมือนกับมันเป็น ถ้ามันเกิดขึ้นกับใจใครมันก็เหมือนกับเป็น เป็นสื่อเป็นสะพานที่ ทำให้ไอ้ความโกรธ หรือนิสัยที่ไม่ดีของคนที่ตัวเองโกรธเกลียดเนี่ยมัน เข้ามาสู่ใจของเขา หรือผู้อย่างก็ได้เวลาเราโกรธเราเกลียดหรือมีความโกรธความเกลียดเนี่ย มันง่ายมากที่ใจเราเนี่ยมันจะ ซึมซับรับพลังลบ จากคนรอบข้าง รวมทั้งคนที่ เราโกรธเราเกลียด เพราะว่าเวลาโกรธเวลาเกลียดเนี่ยมัน ความหลงนะมันก็ครองใจ พอความหลงมันครองใจเนี่ยไอ้การที่มันจะซึมซับรับเอาพลังลบ จากคนนั้นคนนี้ หรือว่าจากคนที่เราโกรธเราเกลียดนี่มันก็เป็นไปได้ง่าย ทั้งทั้งที่ตั้งใจว่าเนี่ย ไม่อยากจะเป็นเหมือนเขานะ อย่างเด็กคนนั้นที่ตั้งใจว่าไม่อยากจะเป็นเหมือนพ่อ แต่สุดท้ายนี่ก็ ทำอย่างพ่อเลย อันนี้เพราะอะไรนะเพราะว่าความ ความโกรธความไม่พอใจพ่อ มันเป็นสื่อเลยนะ มันเป็นสื่อที่ทำให้ พฤติกรรมที่ไม่ดีของพ่อนี่มันถูกซึมซับรับเข้ามา อยู่ในเนื้อในตัวของเด็กคนนั้น แต่เด็กคนนั้นเขายังดีนะเขาเฉลียวใจ นะ เขามีสติ สติมันทำให้เกิดความ ฉุกคิดขึ้นมา หรือเกิดความเฉลียว มันเกิดความคำถามขึ้นมาเอ๊ะ ฉันเป็นอย่างพ่อได้ยังไงนะในเมื่อฉันไม่อยากเป็น เหมือนพ่อเลยแต่ทำไมฉันลงเอยนี่เป็นเหมือนพ่อเลย เด็กก็รู้ว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าขาดสติ เด็กคนที่พอมาเจริญสตินะเดินจงกรมตามลมหายใจ ไอ้ความโกรธมันก็ ทุเลาเบาบาง แล้วก็ได้เห็นเลยนะว่า ถ้าฉันจะไม่เป็นอย่างพ่อนี่ฉันก็ต้องมีสตินะ รวมทั้ง เห็นต่อไปด้วยว่าเนี่ย ต้องลดความโกรธนะความไม่พอใจพ่อ ก็เดี๋ยวเขาได้คิดนะ ว่าถ้าไม่เป็นอย่างพ่อเนี่ย มันต้อง ทำให้ความไม่พอใจหรือความโกรธพ่อเนี่ยมันบรรเทาลง และสิ่งที่ช่วยทำให้ความโกรธความไม่พอใจพ่อบรรเทาลงได้คือการเจริญสติ รวมทั้งการแผ่เมตตาด้วย ยิ่งถ้าเด็กเนี่ยเขาโตขึ้น ต่อไปเขาจะรู้ว่าที่พ่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็พ่อปู่เนี่ย เป็นอย่างนั้นมาก่อน และที่พ่อเนี่ย ชอบดุด่าว่าตัวเองเนี่ย เป็นพ่อพ่อเนี่ยก็เคยถูกปู่ทำอย่างนั้นนะ เด็กโตขึ้นก็คงจะเห็นได้ เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนก็ว่าทำไมพ่อเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเด็กเนี่ยยัง ยังไม่ ไม่มีวุฒิภาวะหรือว่ายังไม่มีปัญญามากพอ สิ่งที่เขาเห็นได้ก็คือ เห็นว่าเนี่ยถ้าเราไม่อยากเป็นอย่างพ่อเนี่ยเราก็ต้อง รักษาใจเราไม่ให้ โกรธไม่ให้ ขุ่นมัวในตัวพ่อ ต้องมีสตินะ สติที่จะทำให้รู้ทันนะความโกรธ นะความไม่พอใจ ทั้งที่ ไม่พอใจในตัวพ่อ แล้วก็ไม่พอใจคนรอบข้างเช่นไม่พอใจน้องสาว จริงๆเนี่ยคนที่เติบโตมา กับผู้ใหญ่หรือ อุปการีแบบนี้นะ ทุกคนนี่ก็ มีความคิดเหมือนกันนะว่า ฉันจะไม่อยากเป็น อย่างพ่อฉันตั้งใจว่าจะไม่เป็นอย่างแม่ ที่ใช้อำนาจกับฉัน แต่ว่าความอยากมันไม่พอนะ เพราะคนที่หลายคนที่อยากนะ อยากจะไม่เป็นอย่างพ่อไม่เป็นอย่างแม่หรือไม่เป็นอย่างครูเนี่ย สุดท้ายก็ กลับเป็นอย่างเขา กลับเป็นอย่างคนที่ตัวเองโกรธคนที่ตัวเองเกลียด แทบจะทุกรายเลย อันนี้มันแสดงว่าอะไรแสดงว่าความอยากยังไม่พอนะ มันต้องมีความเข้าใจด้วย เข้าใจเหตุปัจจัย ว่า อะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ คนเราเนี่ย กลายเป็น คนที่ตัวเองไม่อยากจะเป็น หรือว่ามีพฤติกรรมอย่างคนที่เราไม่ชอบ เหตุปัจจัยที่ว่านี้ที่สำคัญคือตัวความโกรธความเกลียดนี่แหละ เพราะว่า พอโกรธเกลียดแล้วนี่ หรือปล่อยให้มัน คลองใจเนี่ย มันก็ง่ายที่ใจเราจะซึมซับรับเอา พลังลบนะ จากคนที่เราไม่ชอบเนี่ย จนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งนะของ จิตใจเราหรือกลายเป็นนิสัยส่วนหนึ่งของเราไปเลย หรือเรียกว่าเป็นเนื้อเป็นตัวของเราเลยก็ว่าได้ ต้องเข้าใจ เข้าใจนะเหตุปัจจัยตัวนี้แหละ แล้วก็ต้องหาทางที่จะ รับมือนะหรือจัดการกับความโกรธที่ว่านี้ ว่าไปแล้วนี่เวลา ความโกรธ ความเกลียดเกิดขึ้นในใจนี่ มันร้ายมันน่ากลัวกว่าคนที่เราโกรธหรือคนที่เราเกลียดด้วยซ้ำนะ คนที่เราโกรธคนที่เราเกลียดเนี่ยเขา ไม่สามารถจะ เปลี่ยนใจหรือว่าทำอะไรจิตใจเราได้ แต่ถ้าเรามีความโกรธความเกลียดเมื่อไหร่ แล้วปล่อยให้มันคลองใจนะ โอ้มันก็สามารถทำให้เรากลายเป็นยักษ์เป็นมารได้ หรือว่าทำให้เราไม่สามารถจะเป็นอย่างที่เราตั้งใจ อย่างเด็กคนนี้นะไม่อยากเป็นเหมือนเหมือนพ่อ แต่สุดท้ายก็ ทำอย่างพ่อเลย เพราะว่าความโกรธนะ โกรธน้องสาว แต่ที่จริงก่อนจะโกรธน้องสาวเนี่ยนะ มัน โกรธคนอื่นมาก่อนแล้วนะเดี๋ยวก็โกรธพ่อ ที่ชอบดุด่าว่าตัวเอง เนี่ยต้องเห็นให้ได้นะว่าเห็นโทษของความโกรธ ความเกลียดนะว่า มันทำร้ายเราอย่างไร และมันทำให้เรานี่ไม่สามารถจะเป็น อย่างที่เราตั้งใจได้อย่างไร หรือทำให้เราเป็นในสิ่งที่เราไม่อยากจะเป็น อันนี้พอรู้แล้วเนี่ยนะ ก็ต้องมีอุบายนะที่ จะรับมือความโกรธได้ ตรงนี้ก็สำคัญนะเพราะว่า พอเห็นโทษของความโกรธแล้วแล้วเวลาความโกรธมันเกิดขึ้น หรือความเกลียดก็ตามเนี่ย ถ้าไปมีท่าทีที่ไม่ถูกต้องนะ มันก็เป็นการต่ออายุหรือเพิ่มพลังให้กับมัน เช่น พอไม่เกิดความรู้สึกไม่พอใจความโกรธ ความโกรธไม่ดีพอมันเกิดขึ้นก็เลยไม่พอใจที่มันเกิดขึ้น หรือบางที โกรธความโกรธนะ ไอ้การโกรธความโกรธเนี่ยนะหรือว่าโกรธซ้อนโกรธเนี่ยมันก็ เป็นของดีเลยนะสำหรับความโกรธเนี่ยมันยิ่งมีพลังเข้าไปใหญ่ ทั้งที่พอโกรธไม่พอใจความโกรธแล้วเนี่ย พยายามกดข่มมัน ยิ่งกดข่มมันยิ่งไป ขับไล่สายส่งมัน นะไปแสดงอาการ เกลียดชังมันนะว่ามันยิ่งมีกำลังมากขึ้น และยิ่งมันแล้วมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถจะซึมซับรับเอา พลังลบ หรือความโกรธจากคนที่เราไม่ชอบ แทนที่จะ เหินห่าง แทนที่จะไม่เป็นเหมือนเขาก็กลายเป็น เป็นเหมือนเขา ยังไม่ผิดเพี้ยนไปเลยก็ได้ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือไม่ใช่โกรธความโกรธนะแต่ว่า แค่เห็นมัน นะ เห็นมันด้วย ใจที่เป็นกลาง หรือที่ หรือว่ายอมรับนะสิ่งที่มันเกิดขึ้น ยอมรับหรือเห็นมันเนี่ยด้วยสติ อันนี้ท่านติณทันท่านใช้คำว่าเนี่ยโอบกอดนะโอบกอดความโกรธ ด้วยสตินะ สตินั่นแหละที่จะเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความไม่โกรธ อันนี้ท่านพูดเป็นเป็นเชิงอุปมานะ ไอ้เด็กคนนี้เนี่ยนะ พอรู้ว่าตัวเองโกรธนะ ไม่ว่าโกรธใครนี่ วิธีที่จะรับมือความโกรธคือว่า ไม่ใช่ทำตามความโกรธหรือไม่ใช่กดข่มความโกรธนะแต่ว่าหันมา เจริญสติ ในด้านหนึ่งสติก็ทำให้มีสมาธิ ทำให้ใจสงบเย็นแต่ในด้านหนึ่งสติก็ทำให้เห็นความโกรธ แล้วก็เห็นมันค่อยๆจางคลายไป พอ ความโกรธทุเลา ไม่ใช่โกรธ ไม่ใช่เพราะแค่ความโกรธน้องสาว แต่ว่า รวมถึงความโกรธพ่อความไม่พอใจพ่อพอมันทุเลาแล้วเนี่ย ไอ้พลังลบของพ่อเนี่ย มันก็ยากที่จะเข้ามา สิง หรือสถิตอยู่ในใจของเด็กคนนี้ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เด็กเนี่ย เขาสามารถทำอย่างที่เขาตั้งใจไว้ได้ คือจะไม่เป็นอย่างพ่อ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ยังไม่เกลียดพ่อ มันก็เหมือนกับเป็นการตัดวงจรนะ วงจร แห่งความโกรธ เพราะว่าความโกรธนี่มัน มันสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น นะก่อนที่พ่อจะ โกรธลูกเนี่ย ปู่ก็เคยโกรธพ่อมาก่อน ปู่เป็นอย่างไรพ่อก็เป็นอย่างนั้น และที่ปู่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า พ่อของปู่เนี่ยเป็นอย่างนั้น เรื่องแบบนี้เนี่ยมันส่งทอดกันมาเป็นรุ่นๆเลยนะ และถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะไม่ใช้สติ ไม่ ไม่รักษาใจให้คลายจากความโกรธความเกลียดพ่อเนี่ย ก็จะ รับพลังลบไปจากพ่อแล้วก็ส่งต่อไปให้ คนอื่นต่อไปเด็กคนที่พอมี พอมีครอบครัวมีลูกก็ ส่งต่อความโกรธไปให้ลูก มันเป็น เป็นเรื่องที่สืบทอดกันมา รุ่นต่อรุ่นเลยเนี่ยตัวอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นในคนรุ่นพ่อหรอกนะหรือคนรุ่นแม่ มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าทางเดียวที่จะตัดวงจรแห่งความโกรธเนี่ยไม่ให้มัน ส่งต่อไปสู่รุ่นต่อไปคือการที่มีสติ รักษาใจไม่ให้ความโกรธมันเผาลนแล้วก็บงการใจ แล้วก็จัดการให้ความโกรธนี่มันทุเลาเบาบาง อันนี้คือสิ่งนะที่ เราต้องเรียนรู้นะ เพราะบางครั้งเนี่ย เราไม่ได้ซึมซับรับเอาความโกรธ หรือสิ่งไม่ดีมาจากบุพการีอย่างเดียวนะ กับคนรอบข้างที่เราโกรธที่เราเกลียดเนี่ย เราไม่ชอบเขา เราไม่ชอบนิสัยเขา เราไม่ชอบการกระทำหรือคำพูดของเขาแต่ยิ่งเราโกรธเราเกลียดเขามากเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่งซึมซับเราการกระทำและคำพูดของเขาเข้ามา โดยไม่รู้ตัว นะ โดยมีความโกรธความเกลียดเนี่ยเป็นสื่อนะเป็นตัวเปิดช่องให้ ใจเนี่ยมันซึมซับรับเอาสิ่งไม่ดีนะจากคนรอบข้าง งั้นถ้าเราตั้งใจว่าเราจะ เป็นคนที่ มีคนเป็นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนที่ ใฝ่ธรรมเนี่ย ต้องรักษาใจให้ดีนะอย่าให้ความ โกรธความเกลียดนี่มันครอบงำใจ มันเกิดขึ้นได้เราห้ามไม่ได้แต่เรา รักษาใจไม่ให้มันครอบงำได้ด้วยการรู้ทันมันมีสติเห็นมัน เพราะถ้าปล่อยมันคลองใจนี่ เราก็จะเป็นเหมือนคนที่เราเกลียดเราก็จะเป็นเหมือนคนที่เราโกรธ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นพ่อแม่อาจจะเป็นคนอื่นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นคู่รักสามีภรรยาที่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ เราต่างเลียนแบบกัน เลียนแบบนี้เลียนแบบในทางที่ไม่ดีนะ ยิ่งไม่ยิ่งโกรธใครเกลียดใครก็ยิ่งเลียนแบบเขาเอาเขาเป็นครู เขาด่าเราเราก็ด่าตอบเขานินทาเราเราก็นินทาใส่ เขาใส่ร้ายเราก็ทำบ้าง โดยที่ไม่รู้ตัวนะแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความโกรธความเกลียดเนี่ยมันเป็นสื่อเป็นสะพาน ที่ทำให้ นิสัยไม่ดี ของคนรอบตัวเนี่ยมัน เข้ามาอยู่ใน เนื้อในตัวของเราได้ เราต้องตัดวงจร นะไม่ให้มันเผยแพร่ออกไป โดยการที่เรามีสติรู้ทัน ไม่ปล่อยให้ความโกรธความเกลียดครองใจ